อ่ะเห็นไหม เอาออกแล้วพี่ไปล้างมือมาแล้วเดี๋ยวจะหยิบลองหยิบออกมาทุเรียน ทุเรียนเป็นอาหารเช้าเลยนะคะนะวันนี้นะ ทุเรียน in breakfast โรคส สวัสดีค่ะทุกคน อ่าวันนี้นะจะมาผ่าทุเรียนโชว์ ก็ อันนี้มันเป็นทุเรียนที่เมื่อวานพี่ไปซื้อ ทุเรียนลูกนี้เป็นทุเรียนแช่แข็งนะคะเขาฟรีซมาเป็น frozen มาสั่งตรงจากเมืองไทยนะเมื่อวานน่ะไปซื้อมาจากร้านไทยในมอสในประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะคะนะ แล้วก็ซื้อมาเมื่อวานมันยังไม่ละลายมันไอ มีน้ำแข็งเกาะอยู่ก็เลยต้องรอทิ้งไว้ให้น้ำแข็งละลายหมดก็ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานก็คือวันหนึ่งก็คือก็มันก็เริ่มละลายแล้วก็มาดูว่ามันก็จะเริ่มเป็นนิ่มๆแล้วนะคะนะ แล้วก็เลยจะมาลองผ่าดูว่าข้างในอ่ะ มันเป็นยังไง ไอ้ที่เขาแช่แข็งมา เดี๋ยวมาผ่ากันสดๆเลยว่า ลูกนี้นะคะพี่ไปซื้อเมื่อวานอ่ะเก้าร้อยนะถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานอ่ะพี่จะบอกราคาอยู่ว่าเก้าร้อย เก้าร้อยนะจะจะมาดูสองกิโลสามขีดเนี่ยอันเนี้ย พี่จะมาดูเนื้อข้างในอยากดูเนื้อข้างในว่าราคาแพงๆเนี่ย มันเนื้อมันจะเป็นยังไง นะคะ เลยจะมาดูกันโอ้ยตายละมีดฉันก็ไม่คมเลย กลิ่นออกแล้วค่ะ นี่ไม่เคยผ่าทุเรียนเลยนะอันนี้ครั้งแรกเลยนะที่ผ่าทุเรียนเนี่ยจริงๆว่ามันนิ่มมากเลยนะเห็นไหม นิ่มอ่ะ ได้อยู่นะ ตรงนี้จะไม่น่าจะผ่าตรงนี้แหละ มีดไม่คมเลย นี่ไหนอ่ะตัวนี้ใช่ไหม ได้อยู่แล้วเนี่ยฝีมือเนี่ย มันนิ่มนะมันเป็นนิ่มๆมากเลยนะ ถือว่ามันจะนิ่มอ่ะ ผ่ากันให้เห็นไปเลยว่ามันจะยังไง เฮ้ยกลิ่นออกละกลิ่นเริ่มออกละ ทะลุจอไหมทะลุช่องไหม อ่ะเราต้องผ่ากลางตรงนี้ก่อน ออกแล้วเดี๋ยวมันจะโดนเนื้ออ่ะ จะให้ดูมาแล้วจะให้ดูให้ดู พรีนางออก เห็นไหมเห็นไหม ให้ดูชัดๆเลยว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ออกกันเฮ้ยแต่มันปอกง่ายนะถ้าเป็นมาถ้าเป็นทุเรียนแช่แข็งจะปอกง่ายมากอะดู เล็บก็ไม่ได้ทาใหม่เล็บไม่สวยเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นเนื้อไหม ว่าตายละ ทุกคนดู อืม เนี่ยเห็นไหม เออ แต่พี่กลับกล้องดีกว่า จะให้ดูชัดๆอ่ะกลับกล้องให้ดูแล้วจะหาแสงที่มันเห็นได้เห็นกันชัดๆเลยเห็นไหม เออ จะให้ดู อ่ะเห็นไหม
ต้องดูไอ้นี่
เอาออกแล้วพี่ไปล้างมือมาแล้วเดี๋ยวจะลองหยิบออกออกมามันจะเป็นยังไงอุ้ยเละเละเนื้อมันเละมาก ดูสิมันดูข้างในนะ เห็นไหม เล็บเราไม่สวยเลยต้องไปตัดเล็บใหม่ เละอ่ะเนื้อมันจะเป็นเละๆ เห็นไหม เละค่ะ
เราต้องผ่าต่อ
อ่ะมาดูอีกข้างหนึ่ง เนื้อเอาจะเละนิดนึงแต่ว่า เม็ดเม็ดไม่ค่อยมีนะดีตรงที่ว่าเนื้อมันเยอะ อืมเราก็เกือบ อุ้ยแต่เปลือกมันเละมากๆเลยนะ ว้าย เกือบลงข้างใน ก็ต้องให้ดู เออเราเบื่อมีดมากเลยมีดไม่คมอ่ะ Someone black hair is mine ดูสิ โอ้ยอันนี้หอยใหญ่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พลูใหญ่ ดูสิ คุณดู มาดูกันโอ้ยเละอ่ะมันมันเละอ่ะมันเหมือนมันสุกมากแล้วอ่ะอะไรประมาณเนี้ย นะเห็นไหม เออ เดี๋ยวจะให้ดูทีหลังพวกคุณไม่ต้องดราม่านะคะฉันไม่ต้องไปต้องล้างมือนะฉันไม่ได้ล้างมือเลยนะ ฉันก็กินมันอย่างนี้แหละกินมันบ้านอย่างนี้แหละ อุ้ยเละนะ อืม มันชิมชิมอืมอร่อย ฉันจะผ่าต่อให้จบ ผ่าต่อให้จบกันไปเลยนะคะ ฉันก็ผ่ามันตรงนี้เลยแล้วกันไม่ต้องไป ว้าย ทะลุแน่ๆ ทะลุแน่ๆ เห็นไหมมันทะลุถึงเม็ดฉันแล้วเห็นไหมนั่นน่ะว้ายอันนี้เม็ดน้อยเดียวเอง เดี๋ยวพี่จะมาแกะให้ดูเม็ดมันทีหลังนะว่า เม็ดข้างในมันน่ะเนื้อมันเยอะหรือเปล่า อืม ชิมไปด้วยเดี๋ยวอันเดียวแน่ๆเลยเนี่ยใช่ วาย ลูกแม่ อุ้ยพูดถึงว่าทุเรียนที่มันแช่แข็งมาแบบนี้มันมันมันนี่ไงมันไอ มันปอกง่ายเพราะมันเละไงมันไอมันนิ่มแล้วเปลือกมันนิ่มแล้วโอ้ไม่รู้แช่มากี่ปีกี่ชาติแล้วเนาะ กี่เดือนแล้ว เดี๋ยวพี่จะมาให้ดูนะว่าเนื้อ พี่ซื้อมาราคาเก้าร้อยบาทเนี่ยเนื้อมันจะได้เยอะแค่ไหนน่าจะหมดแล้วแหละอันนี้หมดยังเนี่ยอยากแกะก่อนเผื่อมันหลงเหลืออยู่ ไม่มีละมีนิดเดียว อะไรเนี่ยของนี่มัน อืม หมดแล้วหมดแล้ว หมดจริงๆนั่นแหละ อืมหมดแล้ว ล้างมือก่อนอ่าเมื่อกี้ไปล้างมือมาแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะแกะให้ดูนะว่าเม็ดเม็ดมันเยอะหรือเปล่าเมื่อกี้แอบชิมไปแล้วเมื่อกี้แอบชิมไป เออ เอาช้อนดีกว่าไหมเอาส้อมดีกว่า เมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว หวาน แต่ถ้าคนที่แต่ถ้าคนที่ชอบแบบว่าแบบหำหามอ่ะไม่สุกมากจะไม่ชอบเพราะว่าอันเนี้ยเนื้อมันเละเลยนะเห็นไหมเละเลยแต่พี่จะให้ดูเม็ดข้างในว่าเป็นไงเม็ดมันเยอะปะ โอ้ แบบนี้น่าจะทำไอ้ซื้อมาทำแบบเป็นข้าวเหนียวทุเรียนมากกว่าดูดิเละมากเนื้อมันเละมากๆ เนี่ยเม็ดโอ้ ถามว่าเม็ดมัน เนี่ยเห็นไหม พวกคุณเห็นไหม อันนี้คือเม็ดมันนะ ถามว่าเม็ดใหญ่ไหมก็ไม่เท่าไหร่ ถือว่าโอเค จะให้ดูเม็ดมันนี่ไง โอ้แต่เนื้อเละเนื้อเละมากๆเนี่ยราคาเก้าร้อยบาทนะเนี่ยเก้าร้อยบาทที่ซื้อมาประมาณนี้ ได้ได้แค่นี้แหละเก้าร้อยบาทแล้วก็เนื้อก็เละมาก เนี่ยเป็นทุเรียนแช่แข็งมานะ frozen มาส่งออกจากส่งตรงจากเมืองไทยมาที่นี่ ขายในประเทศนอร์เวย์เนี่ยแกะออกมาก็จะประมาณนี้แหละ เนื้อก็จะเละๆแต่ถ้าช่วง summer มันก็มีแบบสดขายอยู่นะเขาจะมีแบบส่งแบบสดๆมาขายอยู่ แต่นี่มันช่วง winter ยังไม่ยังไม่ใช่ฤดูมันก็มันก็เป็น frozen มาอย่างนี้ก็ก็จะประมาณนี้แหละแต่ก็รสชาติก็โอเคนะด้วย ชิมเมื่อกี้ก็หวานเลยแหละถือว่าหวานชิมก่อน อืม หวานมาก ถือว่ารสชาติดีมากหวานมากแต่เละนะ ก็จะประมาณนี้แหละ มาให้ดูกันเฉยๆ เนื้อเยอะถือว่าเนื้อเยอะเมล็ดไม่ค่อยใหญ่ อะยังไงก็สู้กินสดไม่ได้หรอก ถ้าช่วง summer เขาก็จะส่งตรงมาอยู่ส่งเป็นสดมาอยู่ เนาะ นี่แหละค่ะ จะมาให้ดูกันเฉยๆว่าเป็นถ้าเขาแช่แข็งมา frozen มา มันจะออกมาเป็นยังไง มันก็จะประมาณนี้ พูดถึงว่าอร่อยไหมมันก็อร่อย มันก็โอเค นี่ราคาเก้าร้อยบาท พูดถึงว่าถ้าถามว่ามันแพงมากไหม มันสู้มะละกอไม่ได้มะละกอแพงกว่านี้เยอะ นะ ก็โอเค ยังไงวันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ นะ ถ้าใครชอบ ก็ไปซื้อมาทานได้ มันก็โอเคแหละ รสชาติมันได้เลย รสชาติมันหวานมาก แต่ถ้าคนที่ชอบแบบว่า ทุเรียนหามๆอ่ะ ไม่แนะนำให้ซื้อมากิน แต่ไม่แน่มันจะเป็นแบบ นี่เลย เป็นนิ่มแบบสุกมากเลยอะถ้าคนชอบแบบนี้ ถ้าเอามาทำข้าวเหนียวทุเรียนอะไรประมาณนี้ก็โอเคเลย perfect นะคะ นะ ยังไงฝากกดไลค์ เอ้ย กดติดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบจะมีคลิปดีๆมาให้ดูกัน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ